โอมจะเป่ากระถามหาอมควย ถ้วยทองสวยโดนกูที่แทกควาย
ในเวลานี้มึงไม่ได้แจ้งเกิดอยากเกิดก็แค่เปิดกูเอาระเบิดปาพวกเพื่อนของมึงอยากกาดส้นตีนหมาเสียงร้องก็ขี้หมาแหมดูประเสริฐจังสังคังที่หน้าก็รีบกำจัดซะไอ้ปากตลาดนัดหน้าเหมือนพวกขาดยาพูดเหมือนว่ามึงนั้นจะมีปรัชญากูเห็นแล้วขัดตาปฏิบัติมันต่างกันอยากจบเรื่องมึงแต่ว่ากูไม่จบเพื่อนมึงกูฆ่าหมดเอาศพประกบตีนต่อให้สคริปต์แม่งมาอีกห้าบทไอ้ลิงในร่างกบกูว่าตลกดีไอ้เป็ดชาติชั่วมึงชิงเข้ามดลูกอยากจบใช่ไหมโย่มึงคานมากราบตีนเสียเวลาชีวิตมามากสักเท่าไหร่ความดีมึงเท่าไข่ความชั่วเท่าฝาตีนจำเป็นด้วยเหรอได้ต้องหาคำใหม่ต้องหาคำมาใส่เพื่ออะไรว่าถามจริงมึงอยู่ดีๆนี่คือมึงไม่ชอบทำไมมึงต้องชอบเอาหน้ามาหาตีน
ฟังเพลงนี้ไปไม่อายก็ยุบชัวร์ทำมึงขายหน้าและทำมึงสุดตัวสันดานผู้ชายมึงนี่ทำตุ๊ดตัวในห้องร้องเพลงผู้ผู้ชายมันก็เข้ามาแอคหีกันทุกตัวหาคีเจอไหมให้เพื่อนกูช่วยหาสังกัดมึงนี่หัวใจเท่าถ้วยฝาพอมีปัญหาให้เพื่อนไปช่วยถามถ้วยทองควยอะไรเป็นได้แค่ถ้วยหมาสังกัดของมึงมันจะโดนกูล่อแน่ถ้าพวกมึงอยากเกิดก็แค่ร้องอ้อแอแซวนิดแซวหน่อยทำไปขึ้นกูต่อแต่สังกัดไม่ได้หาเข้าไม่ให้มึงแดกไอสัตว์คนที่หาคือพ่อแม่เจอพวกเคียนี่บอกเลยกูชินแล้วที่มึงปากตอแหลถามหน่อยมันจริงไหมแค่กูพูดแค่นี้บอกเลยกูวินแล้วส่วนไอ้พวกกูเก็บมึงโตเป็นควายไอสัตว์เจ็ดแม่ยังเสือกมาอินแอปเลยอย่านะคะสังกัดของพวกหนูอย่าเข้ามาด่านะคะไม่มีหรอกความเป็นธรรมทำไมมึงกากจังวะถ้วยหมาและของพวกหนูขอร้องเลยอย่านะคะอย่านะคะ เอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะกูมาปิดเกมถ้าเกิดมึงมีอาจารย์ตัวมึงก็คงได้เป็นได้แค่สิทธิ์เวนเอาหน้ามึงมาประเดี๋ยวพวกกูจะตีบเองมึงบอกว่าของง่ายๆใครๆก็คงทำได้งั้นมึงก็ไปเราได้งานศพพ่อมึงสักสิบเพลงอ่ะอ่ะช่วยกันเข้าไปกูก็จะบอกให้ เอฟ ซี มันเข้าใจคุยไอ้กระจอกมึงจะอ้างเหี้ยอะไรมึงทำดีแค่ข้างนอกแต่สันดานมึงนี่เน่าแค่ข้างใน
ตายอย่างอีควายเผื่อว่าเงินประกันชีวิตมันจะทำให้โคตรพ่อมึงสบายตายไปซะไปเคไปอีดอกทองของมึงแค่กรอบปลอมทองไม่อัดเครื่องเงินเดี๋ยวเลื่อนมึงได้เคลือบทองก่อนที่จะเชือดมึงให้พูดอีกเรื่องนึงก่อนที่จะเชือดคอมีปัญญาอุปวิชาแต่สมองนี่อะตอมยังไม่อาจเทียบมึงดูที่ศาสตร์ดีร้องอย่างกับบาร์บี้เอาปืนมากาดเฮียพอมึงร้องเพลงทีนี่ตลาดเงียบถ้วยทองบ้านแม่มึงดิสัตว์มึงอย่าอินแอปเตะมึงก็บินและสั่งยังไอชั่วหาด่าเขาไปทั่วครับแยกให้ออกศิลปินกับนักร้องกูว่าต่างว่าไอ้น้องคนละขั้วนะกลางได้แค่ห้องร้องเพลงชีวิตจริงนี่คือคุณพี่เอาตัวแทบไม่รอดใช่สัตว์
แล้วมึงก็รีบไปตายซะไปไอ้เหี้ย ถ้วยทองบ้านแม่มึงเนี่ยไอ้เหี้ยแค่ถ้วยข้าวหมามึงยังไม่มีปัญญาจะซื้อเลยสัตว์มึงเอาถ้วยทองของมึงไปใส่ให้หมาแดกนะไอ้เหี้ยว่าหมามันยังไม่แดกเลยสัตว์ ควาย ไอ้ยาหมองเกตต่ำเอ้ย ไปไปไปดีกว่าไอ้เหี้ย จบสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า พ่องตายสัตว์